ไปดูเรื่องของเหตุการณ์ลอบวางระเบิดคาร์บอมในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะโดยได้เกิดเหตุคนร้ายนะคะลอบวางระเบิดคาร์บอมในพื้นที่ซึ่งตำรวจรับแจ้งค่ะว่าเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดนะคะบริเวณริมถนนสายชนบทบ้านนิคมซึ่งเป็นเส้นทางระหว่างฐานของหน่วยเฉพาะกิจสงขลากับโรงพักห้วยปลิงในหมู่ที่3ตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะทำให้รถกระบะที่คนร้ายใช้ประกอบคาร์บอมถูกระเบิดกลายเป็นเศษเหล็กนะคะเบื้องต้นก็มีเจ้าที่บาดเจ็บ2นายซึ่งจากการตรวจสอบรถกระบะคันนี้พบว่าเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้ออิซูซุหมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพาน1331สงขลาค่ะมีนายอมตะสโมทานทวีอายุ62ปีหรือว่าครูจ้องเป็นผู้ครอบครองและก็เป็นอดีตข้าราชการครูเกษียณค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่1บ้านว่าหลังตำบลสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเข้าไปตรวจสอบที่บ้านพักก็พบว่านายอมตะถูกฆ่าแขวนคอเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะก่อเหตุฆ่าและก็ชิงรถกระบะไปประกอบระเบิดคาร์บอมและก็เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วมในพื้นที่ที่ต้องการสร้างสถานการณ์ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นค่ะเจ้าที่คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มของนายบูคอรีหลำโซะและนายเสรีแวมามุแกนนำคนสำคัญที่รับผิดชอบก่อเหตุในพื้นที่4อำเภอชายแดนสงขลาซึ่งเมื่อวันที่5มกราคมที่ผ่านมาก็พบความเคลื่อนไหวในพื้นที่และก็เจ้าที่ได้เข้าไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านพักในอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาแต่ไม่พบตัวทางนี้ทางนายกรัฐมนตรีได้รับทราบเหตุการณ์แล้วค่ะพร้อมกับสั่งการให้เจ้าที่เร่งคลี่คลายคดีนี้โดยเร็วที่สุดโดยหลังจากนี้ได้มีการประสานให้ทุกหน่วยเฝ้าระวังการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มมากขึ้นด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่จุดเสี่ยงค่ะ